สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตร Chatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ใกล้ซอยงามวงวาน 30 นะครับ เข้าซอยงามวงวาน 30 มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ เอาครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Z900 นะครับ ปี 17 นะครับ ปลายปีสีดำดูกัน สภาพเหมือนเช่นเคยนะครับกรุบกริบ ใสๆเช่นเคยนะครับ น็อตสีแต่งทั้งคันนะครับคันนี้ การ์ดหม้อน้ำแต่นะครับ สภาพใสๆ ริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อย ไม่เป็นอุปสรรคกับการขี่รถนะครับท่อไดโวนะครับ จานใสๆท้ายแต่งนะครับไฟตาแมว ยังพอใช้ได้นะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้นะครับ เสียงเครื่องเดินนิ่มๆมีรอย แปะติดกันล้มมาครับตรงนี้มีรอยเล็กๆ ถังไม่มีปัญหา เสียงท่อเดินนิ่มๆนะครับไฟเลี้ยวแต่งข้างหน้า กันรอยนะครับ ไมล์คันนี้ 11,935 กิโลนะครับ น็อตสีทั้งคัน โอเคทั้งคัน อ่ะฟังเสียงเครื่องกันครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฉัตร Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ